สิไปตกปลาจ้ะ สิพากันไปตกปลา บรรยากาศวันนี้น่าตกปลาจ้า สวยมากเลย สวยงาม น้องน้ำ They have they have good fish กันเลิกจากงานแล้วก็เลยสิไปหาตกปลากัน สิไปแคมปิ้งกัน จอดรถนอนไว้แล้วก็สิตกปลากันมื้อนี้ บรรยากาศน่าตกปลาขนาดเลยมื้อนี้ลมบ่แรงปานใดจ้ะอย่างสวยงามตอนนี้จะไปตกปลากันวันนี้เอ้มองนี่ก็เป็นตาตกคักว่านี่ปลาเขาเจ้ามาเก็บบักไม้แล้วจักหน่อยนี่ก็ฮอดหน้าเก็บบักไม้แล้วพุ่นน่ะปลาเขียวชอุ่มเข้าไปเก็บบักไม้บักไหลปลานี่บ่เป็นตามีเท่าใดดอกนี่มันอันนี้โพดมันหึมโพดต้องให้มันอ่าภูเขาจักหน่อยมันพอสิเป็นตาเก็บคันใบมันหลายมันก็เก็บยากบักไม้ก็ได้ใกล้สิฮอดหม้องแล้วจ้าใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ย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 เบรกดีๆเด้อใหญ่เอ้ยอ่าฮะ this side good เชน så bra stanna där.
อืม โอ้ยโยยะแหม ปีบหน่อยอือหือ เป็นนะ เป็นแต่โตกาปลาบอนยำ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 อยู่ บ้านบ้านเขาเป็นตะยูตะยูย่ำหนาแรง น้ำหนาฮอนฮอนเป็นตะยูคัก นะ อยู่ปลูกเขาเจ้าสิปลูกบ้านใกล้แม่น้ำแล้วพากันมาอยู่หน้าหนาวก็สิพากันเข้าเมืองหน้าร้อนก็สิพากันออกมาอยู่อั่นบ้านพักตากอากาศเพิ่นความหมายเพิ่นว่า แล้วเขาเจ้าเอิ้นอั่นเขาเจ้าเอิ้น stugan ว่าซั้น เจ้าก็สิออกมาอยู่ใกล้ห้วยใกล้น้ำปลูกผักปลูกหญ้าตกปูตกปลากิน คันแม่นบ้านเราก็ไปอยู่ทุ่งอยู่ท่าล่ะคือว่าล่ะคันแม่นบ้านเราเว้ากัน สวยงามหลายใกล้สิฮอดแล้วล่ะจ้า ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้ว เอาแค่นี้ก็เนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เบิ่งนี่เด้อเขามาเบิ่งบรรยากาศบ้านเขางามคักยามหน้าร้อนสวยงามมากเลย นี่เนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้า